ก็ สวัสดี วันนี้ก็ แบ ไม่ทำ ขอต้อนรับสู่เกม Sword Art Online <laughs> เกมอะไรก็ไม่รู้ ที เอ็ม พอดีว่าผม ว่างๆ สิ้นเสี้ยนก็เลยมาหาอะไรทำหนุก แต่รู้สึกว่าทำไม Sword Art Online จะมีนารูโตะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม ก็ว่างั้นแหละแปลกๆอยู่เหมือนกัน
Suck my dick, gross bitch.
Hey, what set you claiming, dog?
บนอะไรอ่ะ ย่า
Come on, bitch.
ย่า ย่า
This the best you got?
โอ้โห เป็นเกย์ครับเกย์
Out of my face, I say.
เป็นเกย์เป็นเกย์เหรอ ประมาณนั้น วันนี้ว่าง
Man, what is this shit?
วันนี้ว่างสุดๆว่างจนขนาดว่าจะมาเล่นเกมได้ไหม
Los Santos.
เอ้ย ดาบนี่คมนะครับเนี่ย คมมาก เฮ้ยอ่ะไม่เป็นที่อะไร มันโหลด save มันโหลด save ไม่ได้เซ็งเลย แบบนี้แบบมันนี่ก็ไร้ค่าเลย
Hey, you too close. Give me five feet, man.
เล่น save เลยก็ไม่ได้โถ ไม่ตายไปเฮ้ย เฮ้ย เป็นไรจ้าเพลน
I'm trying to get laid out.
เพลน เพลน เยอะ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลย ก็ เดี๋ยวก็จะเอานี้ไปแชร์ใน YouTube นะครับผม
Single! Holy macaroni!
ก็ถ้าเกิดว่า ใครสนใจมอดตัวไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย
Hey, come on, baboso.
ก็เดี๋ยวผมก็จะ เอาลิงก์แปะไว้ให้นะครับ แปลกๆมากอะไรประมาณนี้
That Chihuahua shit is nasty.
แต่ตำรวจสักหน่อย
行くぞ。
Will somebody do something?
みんなの笑顔のために俺は戦う。
อึ๊บอึ๊บ โอ้ ลืมลงอีกมอดหนึ่งมอดบายแบบฟรีสไตล์ ขอจัดชีวิตหน่อยอยากจัดเลยอยากจัด เสียงเสียง ก็ทุกคนคงเชื่อเหมือนผมใช่ไหมครับว่า มันเป็นวันที่น่าเบื่อมากวันนี้ สำหรับผมนะครับ เบื่อสุดๆเลย เบื่อแล้วก็มาเล่นอะไรแบบนี้มันยังไงไม่รู้ ผมก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน
Proper artist.
โอ้ดูมันรักกัน รักกันมากเหรอ
Did your mum dress you?
เดี๋ยวกูช่วย
行くぞ。
โอ้ยเฮ้ยมาบริษัทเลยกู
みんなの笑顔のために俺は戦う。
ตามจริงแล้วมันจะกระโดดนะครับผมแต่ว่า เนื่องจากว่า mod ที่ผมลงมันไปทับกับ mod ลอยได้อะ พอทับกับ mod ลอยได้ปุ๊บมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับผม มันก็เป็นแบบนี้แต่ที่มันจะกระโดดถีบมันกลับลอยแทนอ่ะ เออ ไม่รู้เป็นโรคอะไร เห็นไหม มันจะลอยอยู่อย่างเงี้ย
みんなの笑顔のために俺は戦う。
แต่ถ้าเกิดว่า อยากลงอะไรแบบเนี้ยก็อย่าลงมดลอยนะครับผมเดี๋ยวมันเวลามันจะกระโดดเตะมันจะไม่สวยมาก
I take that paper.
อืม ก็ ใครสนใจมอดตัวไหนก็ จัดการได้นะครับผม ถ้าอยากได้ตัวไหนก็บอกผม ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ นี่เป็น มอดใส่ของอีพวกปืนอะไรเต็มหมดเลย อืม พวกปืนก็มี อืม อืม มาดาละมาดาละมาดาละ มาดาละ นี่นะเขาเรียกว่า Sword Art Online Sword Art Online ตัดตีไม่ได้ นี่เป็นมัดนี่ก็เป็นมัดมัดลอยได้นะครับผม เรื่องนี้ว่าผมลงมัดแล้วได้แล้วผมมัดมัดกระโดดเตะมันเลยไม่สวยเลย เลยเครียดเลย เครียดไอ้ตรงเนี้ย เครียดสุดๆมาถึงนี้แล้วไม่เป็นไร ลงไปเล่นไปก็ save ไม่ได้ save พอจะโหลด save มันก็หลุดตัดเลย
My car moves itself.
ผมเลยเครียดหน่อยนิดหน่อย เต็มหมดเลย
Grove Street Mama suck.
ก็สนใจมอดอะไรก็บอกนะครับผม ผมก็จะแปะไว้ให้ บอกว่าเมื่อไหร่วะเนี่ยเรา อืม
Driving, mama fingers.
นี่ก็จะเป็นนี่ เขาเรียกว่าอะไรวะ เออโคโนฮะ เรียกเมืองโคโนฮะ เมืองโคโนฮะนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ค่อยๆเลื่อนหรูอลังการกันเท่าไหร่ แต่ก็พอที่จะ เพิ่มสีสันให้กับ เกมนี้ได้ ที่ผมเพิ่มสีสันนี้ไม่ใช่หรอก ไม่อยากให้มันเหมือนใครเลย ผมเลยลงไปตามศรัทธา แต่เรื่องนี้ว่ามันไปทับกันซะได้ ว่าของผมกับมดลอยได้นะห้ามเรื่องผมไม่น่าลงมดลอยได้เลย ผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะลบละแต่มดลอยได้นะ มันไปทับกับมันไปทับกับ มดไรเดอร์คิกไง มันก็เลยอย่างที่เห็นเนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นเมืองนี่หน้าผา แต่ว่าเรามันซอสอาร์ตออนไลน์มาทำได้กับเมืองนี้วะ นี่มันคือปัญหา ก็ผม ใครสนใจ อะไรก็บอกได้นะครับผม หรือถ้าเกิดไม่สนใจอะไรก็ไม่เป็นไร โอเคก็ขอจบ คลิปเท่านี้ครับผม ผมครับ